คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าหนึ่งในเทรนด์ท่องเที่ยวที่ทำให้คนไทยมีความสุขในช่วงปลายปีในช่วงปีใหม่นั้นคืออะไรคะ
ถ้าแบบไม่ต้องเดาเลย
เออ
น่าจะเป็นการท่องเที่ยวสายศรัทธาหรือว่าสายมูยังไงล่ะย่าแพทได้ยินมาว่าตอนนี้ทุกคนกำลังให้ความสำคัญกับเทรนด์นี้มากๆ
ชอบ จ้ะ
ใช่ ซึ่งตอบโจทย์นะคะ บูม พี่ปอแล้วก็แพทมาก ๆ เพราะว่าเราสามคนเนี่ยเป็นสายมูที่เรียกได้ว่างานก็ทำพระก็ไหว้วัดก็เข้า
ถูก มูก็ต้องไปใช่ค่ะและวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณนิธีศรีแพรค่ะท่านรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะมาแนะนำพิกัดขอพรที่ได้ทั้งความเป็นสิริมงคลและได้ความสุขทางใจด้วยค่ะ
ใช่ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะท่าน
สวัสดี
ะ
ค่ะสวัสดีค่
ะ
ครับ
ซึ่งตอ
ะ
สวัสดีครับ
นนี้เทรนด์การท่องเที่ยวเนี่ยนอกจากท่องเที่ยวดูธรรมชาติหรืออะไรยังมีการท่องเที่ยวสายศรัทธาหรือว่าสายมูเทรนด์ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวสายศรัทธาเนี่ยมันก็อยู่กับวิถีชีวิตของคนไทยมาเป็นเวลาช้านานแล้วนะครับ เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยก็มีความเชื่อมีวัฒนธรรม แล้วก็มีหลายอย่างที่เราสืบทอดกันมานะครับ แต่ว่าในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นสมัยใหม่แล้วนะครับ คนเราก็เริ่มเครียดนะครับ มีความกดดันเยอะมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวแล้วก็เราทำให้เราสบายใจหรือกลับมามีความเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่งก็คือความเชื่อมั่นในใจหรือความศรัทธาต่างๆ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ เราคิดว่าน่าจะส่งเสริมให้คนไทยเดินทางท่องเที่ยวกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเรามีเส้นทางสายศรัทธาอยู่มากมายนะครับในประเทศไทยทั้งไม่ว่าจะเป็นไหว้พระธาตุทางเหนือทางอีสาน
ค่ะ
หรือพระพิฆเนศทั้งจังหวัดฉะเชิงเทราหรือแม้กระทั่งในกรุงเทพเนี่ยเราก็มีเส้นทางไหว้พระเก้าวัดด้วยนะครับ
อืม
เพื่อที่ทุกคนจะได้แบบไปไหว้แล้วก็มีความสุขทางใจกัน
โอ้โหสุดยอดมากนะคะ
ค่ะ
คือและที่สำคัญกลยุทธ์นะคะ ของทททที่ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลย คือ สุขทันทีที่ได้ไปเที่ยว
อืม
คือคำว่าสุขทันทีนี่คือยังไงคะท่าน
ครับก็เป็นแนวคิดที่ว่าคนเราเนี่ยครับมองหาความสุขใกล้ตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเราได้ใช้เวลาการท่องเที่ยวกับคนที่เรารักนะครับ ก็เป็นการ ช่วงเวลาแห่งความสุข แล้วก็จะประทับใจแล้วก็ส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับคนที่เรารักได้นะครับแล้วแล้วเมื่อเราคิดจะไปเที่ยวเนี่ยเราก็มีความสุขแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อเดินทางท่องเที่ยวก็มีความสุขเข้าไปใหญ่นะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ แล้วกลับมานึกถึงเรื่องท่องเที่ยวเราก็มีความสุขอีกเพราะนั้นเนี่ยเรื่องท่องเที่ยวก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วก็นำความสุขให้กับเราได้อยู่ตลอดเวลานะครับและขณะเดียวกันเรื่องของสายศรัทธาเนี่ยก็เหมือนเป็นคอนเทนต์อย่างหนึ่งและกันที่จะช่วยแก้
ค่ะ
pain point ให้คนได้รู้สึกว่าเออเนาะมันมันเป็นความสุขที่ไขว่คว้าได้ง่ายแล้วถ้าเกิดเราไปไหว้พระอาจจะได้โชคได้ขอพรต่างๆ ก็อาจจะมีความหวังในช่วงปลายปีนี้แล้วก็ขึ้นต้นปีใหม่ในปีหน้าด้วยครับ
ค่ะ อยากให้ท่านแนะนำจุดเช็คอินเอาในกรุงเทพก่อน
ได้ครับ
ที่เราจะไปไหว้แบบครบจบทั้งความศักดิ์สิทธิ์ทั้งเรื่องของแบบสถานที่ที่สวยงามด้วยค่ะท่าน
ครับ จริงๆแล้วในกรุงเทพเนี่ยมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะครับที่อยากให้ทุกคนได้ไปมูไปไหว้สายศรัทธากันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลักๆเนี่ยเราก็มีการทำเส้นทางไหว้พระสิบวัด อย่างเช่นไหว้วัดพระแก้ว นะครับเพราะถือว่าเป็นสุดยอดหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนไทยทั่วประเทศให้ความนับถือความเป็นสิริมงคลสิ่งดีที่สุดในชีวิตก็จะเข้ามานะครับไหว้ศาลหลักเมืองนะครับก็เป็นเรื่องของความเป็นหลักเป็นฐานความมั่นคงต่างๆนะครับไหว้วัดพระวัดโพนะครับก็เป็นเรื่องของวัดพระนอนพระพุทธสายญาตินะครับก็เป็นเรื่องของความสงบความสุขนะครับส่วนวัดอรุณก็เป็นสัญลักษณ์ของทททด้วยนะครับพระปรางวัดอรุณนี่ก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่คนต้องมา
ค่ะ ค่ะ
เช็คอินนะครับแต่ว่าเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ก็คือเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะครับอยากได้ชื่อเสียงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ไปไหว้เช่นเดียวกับ
ค่ะ
ค่ะ
วัดระฆังนะครับก็ชื่อเสียงก้องกังวานไกลเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
อ่า ค่ะ
หรือว่าชนะสงครามใครที่มีอุปสรรคมีศัตรูอะไรต่างๆก็ไปไหว้ได้ก็เรียกว่าครบถ้วนนะครับหรือแม้กระทั่งอของเสาชิงช้าเทวสถานปางแขกอะไรต่างๆเหล่านี้นอกจากนี้ยังมีพระพรหมเอราวัณที่สี่แยกราชประสงค์ด้วยนะครับเป็นแลนด์มาร์คยอดนิยมของสายมูทั่วโลกนะครับขึ้นชื่อเรื่องของการขอพรเรื่องงานเรื่องความรักและโชคลาภนะครับความเชื่อหลักก็คือเป็นที่ประดิษฐานพระพรหมสี่หน้านะครับผู้บันดลบันดาลพรอันเป็นมงคลนะครับซึ่งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความเคารพศรัทธามากครับอยากให้ทุกท่านไปไหว้
ค่ะ
เห็นว่าทททเนี่ยก็มีการให้ข้อมูลครบจบ ที่ทททด้วย
ใช่ครับทททเราก็มีบริการให้ครับข้อมูลข่าวสารนะครับทั้งในเรื่องของ ที เอ ที Contact Center หนึ่งหกเจ็ดสอง นะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Amazing Thailand
อืม
ดอทโอ
ค่ะ
อาร์ จี ก็สามารถมีข้อมูลทั้งเส้นทางทั่วเที่ยวทั่วไทยแล้วก็รวมถึงเส้นทางไหว้พระสิบวัดนี้ด้วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นอยากให้ท่านฝากแล้วก็เชิญชวนนะคะ กับแคมเปญนี้ค่ะ
ค่ะ
สุขทันทีที่เที่ยวไทยในมุมของการท่องเที่ยวสายศรัทธา หรือสายมูเตลูหน่อยค่ะ
ครับสำหรับในช่วงปลายปีนี้นะครับจนถึงช่วงปีใหม่นะครับก็อยากให้ทุกคนคนไทยนะครับออกเดินทางท่องเที่ยวนะครับเมืองไทยเรามีทั้งธรรมชาติที่สวยงามมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านได้ไปขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับก็ท่องเที่ยวทั่วไทยส่งท้ายปีแล้วก็ขึ้นปีใหม่แล้วก็สุขทันทีที่เที่ยวไทยด้วยกันครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านนิธิศรีแพรท่านรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยค่ะขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค
ค่ะท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
่ะ วันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
จากทูบแกลเลอรี่ค่ะ
วันนี้เราทั้งหมดลากันไปก่อนค่ะ พวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ